สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
แน่นอนครับหลังเคารพธงชาติ
ครึ่งชั่วโมง
ถูกต้องครับเจอกับเรานะฮะใน Food for You นั่นเอง
ครับผมเจอกันทุกวันพฤหัสและศุกร์นะครับกับพี่แจ๊คไรเดอร์สและผมตูนธัชพล
ถูกต้อง
ชุมดวงครับ
ถูกต้องนะขอบคุณมากๆที่คุณเอ็กเซนในชื่อผมดีมาก
แจ็คไรเดอร์ส
แจ็คไรเดอร์ เปิด True4U นะฮะติดตามเราได้เป็นประจำแบบนี้ 3 ช่วงของเราสนุกสนานเหมือนเดิม
ครับผม ใช่แล้ว ครับผม
นะช่วงแรกนะฟู้ดฟรีผม
ช่วงแรกพูดฟรี
ขอบอกเลยว่าร้านนี้นี่อร่อยฝุดๆจนผมนี่ยกนิ้วให้ครบ5
วันนี้เป็นไง
นิ้วเลย
เกือบมี5 นิ้วก็ถูกแล้วพี่ เดี๋ยวมีนิ้วที่6 นะ
<laughs> ครับผมนะ
ร้านไปร้านไหนมาพี่
ร้านนี้
ครับ
ดีมากๆคุณอย่าถามผมดีกว่าว่าร้านไหน
อ้าว
ครับผม เดี๋ยวให้ไปดูกัน
ได้ เดี๋ยวไปติดตามดูแล้วกันนะครับก็ถ้าจะอร่อยจริงๆอย่างที่พี่แจ็คได้พูดไปแล้วก็หลังจากนั้นเจอกับน้องเอลิน
ถูกต้อง
นะครับพาไปกินขนมหวานเหมาะสมกับหน้าหวานๆของน้องเขา
ถูกต้องนะช่วงสุดท้าย
ช่วงสุดท้ายนะครับ 7 Minutes Meal จานเด็ด7นาทีเจอกับผมและพี่แจ็คไรเดอร์สแน่นอนครับผมในเมนูอาหารง่ายๆอร่อยๆภายในเวลา7นาทีเท่านั้น
ถูกต้องนะฮะ ถูกต้องวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายจริงๆ
นะครับง่ายวันนี้สบายเลยครับ
เมนูวันนี้ 7 Minute Meals แค่7 นาทีคุณก็อร่อยกับเมนูเส้นได้
ครับผม
อย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า
แต่จะเป็นเส้นอะไรเดี๋ยวต้องมาติดตามดูนะครับ
ถูกต้องครับแต่ตอนนี้ครับตามแจ็คไรเดอร์ไปฟู้ดฟรี
โชคดีบ๊ายบาย
안녕하세요 โอ้โห ต้องทักทายเป็นภาษาเกาหลีกันหน่อยนะครับ เพราะวันนี้แจ็คไรเดอร์ในช่วง Food Free ครับ พาคุณผู้ชมเนี่ยหนีออกจากสตูดิโอของเรามาถึงใจกลางอโศกครับ เพื่อมาตามหาอาหารสุดยอดอาหารเกาหลีเน่ และวันนี้ครับสุดยอดอาหารเกาหลีที่จะพามากินเนี่ยไม่ใช่มีแค่เมนูต่างๆที่เป็นเกาหลี แต่ว่าพามากินบาร์บีคิวแบบเกาหลีด้วย เป็นขนานแท้เลย เพราะว่าร้านนี้ครับแม้แต่ชื่อร้านเองยังใช้ชื่อโซลซึ่งเป็นเมืองหลวงเกาหลีมาตั้งเป็นชื่อร้านเลยครับ บรรยากาศด้านในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่า ผมนัดกับ เรียกว่ารุ่นใหญ่ของร้านเอาไว้ แต่ว่าวันนี้มากินคนเดียวนะครับ <laughs> ไม่ได้พาใครมาด้วยนะตัวเอง <laughs>
อชอเชโยสวัสดีค่ะ มากี่ท่านคะ
ตอนมาคนเดียวครับแต่ว่าขากลับขอกลับสองคนได้ไหมครับผม
<laughs> จะดีเหรอ
ผม นัดกับพี่
คุณอะไรคะ
พี่อะไรนะ ชื่อ ติดอยู่ในหัวเนี่ย พี่เขาชื่ออะไรนะครับ
ชื่อโอค่ะ
ชื่อโอ
ใครค่ะ
โอ้เดี๋ยวนะฮะมีบัตรประชาชนไหมครับ
ทำไมคะ
จะขอดูหน่อยว่าคำนำหน้าเนี่ยนางสาวหรือนางฟ้า
โอ๊ย
เอ้ย
ค่ะ
วันนี้มาบุกถึงร้าน พาไปทานหน่อยสิ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแนะนำเมนูให้นะคะ
ได้
โอเคค่ะ
ไปนำผมไปเลยโอ้โหบรรยากาศดูเป็นเกาหลีมากๆ
เชิญเลยค่ะ
โอ้ คนเยอะนะครับวันนี้
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นเมนูในส่วนของบุฟเฟ่ต์นะคะ ตอนนี้ราคาของเรา 299
คือร้านนี้เนี่ยให้บริการแบบบุฟเฟ่ด้วย
ใช่ค่ะ มีทั้ง
299 บาท
ใช่ มีทั้งเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็เป็นเมนู à la carte ค่ะ สามารถสั่งได้ด้วย
อ๋อ โจครับ
ครับ
นอกจากนั้นยังมีพวกเมนู à la carte ด้วย à la carte นี่จะเป็นประเภทไหน
ใช่ค่ะ ก็จะมีหลายตัวนะคะ เป็นตัวข้าวยำโดซอสบิบิมบับกิมจิชิเก ผัดเผ็ดปลาหมึก ไข่ดาว
โอ้โห โอ้โห
ใช่ จะเป็นปลาหมึกเกาหลี
โอ้ไอพวกเมนูบิบิมบับไอพวกเมนูกิมจิเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ขาดไม่ได้เลยสำหรับการมาทานทางเกาหลี
ใช่ค่ะ เพราะว่ายังไงเราไปเกาหลีเราก็ต้องทาน
นอกจากนั้นแล้วนะฮะ คุณผู้ชมครับมาถึงที่นี่แจ๊คไรเดอร์ก็ใช่ว่าจะมายืนคุยอย่างเดียว
ค่ะ
โจครับเอาง่ายๆวันนี้ขอเซตที่ต้องมีบนโต๊ะอาหารเกาหลีก็คือพวกบิบิมบับกับ
ได้ค่ะ
เกี่ยวกับกิมจิ
ได้ค่ะ
สักหนึ่งเมนู
ค่ะ
แล้วก็ขอ เดี๋ยวพวกนี้ผมมาตักเองแต่ว่า
ได้ค่ะ
ผมขอเป็นเมนู à la carte เอาแบบพรีเมียมมาเลย
ได้ค่ะ
ได้ไหม
โอเค
จัดให้หน่อย
ได้เลยค่ะ
นะครับผม โอ้โห จัดให้ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ บอกเลยครับคุณผู้ชมครับนี่คือเซตพรีเมียมนะฮะเป็นอาหารที่สั่งแยกต่างหากได้เพราะว่าจริงๆเนี่ยที่นี่เนี่ยมีให้บริการ2แบบเลยทั้งแบบบุฟเฟ่ครับจ่ายเพียง299 บาททานได้แบบไม่อั้น เมื่อกี้ผมไปเดินดูมาครับแต่ละเมนูน่าทานทั้งนั้นเลยนะฮะมี3ชั้นหมักซอสนะฮะอีกอันนี้ผมชอบมากคือเนื้อสันคอหมูเขาจะน่าทานมากๆเลยทีเดียวแต่ถ้าคุณอยากพรีเมียมขึ้นมาอีกสั่งแยกต่างหากได้ถ้าคุณเป็นเขาเรียกว่าเป็น beef lover นะฮะนอกจากนั้นครับด้วยความเป็นเกาหลีมันต้องมีอาหารต้นตำรับเกาหลีฮะที่อยู่ด้านหน้าผม2อย่างเชื่อเลยว่าคนไทยที่ชอบทานอาหารเกาหลีเนี่ยไม่มีใครไม่เคยทานต้องมี2เมนูนี้ขึ้นบนโต๊ะอาหารเกาหลีครับอันแรกเลยนะฮะชื่อว่าโดซอสบิบิมบับแน่โดซอสบิบิมบับก็คือข้าวยำแบบเกาหลีนั่นเอง จริงๆแล้วบิบิมบับเนี่ยนะครับเป็นอาหารตามธรรมเนียมของเกาหลีที่เกิดขึ้นมาเป็นร้อยๆปีแล้วนะฮะแล้วก็จะทำนิยมทำกันในเฉพาะวันที่เป็นเทศกาลสำคัญอย่างเช่น เทศกาลชูซอกนะฮะของเกาหลีซึ่งเป็นเหมือนกับวันขอบคุณพระเจ้าของเกาหลีเขานะจะจัดงานเป็นเทศกาลรื่นเริงแล้วก็มีเจ้าบิบิมบับนี่แหละเสิร์ฟในเมนูด้วยนะฮะ รสชาติกลมกล่อมมาก แล้วพอคลุกกับตัวไข่ที่โปะมาข้างหน้าแล้วมันมีความแบบ ยังไม่สุกเบาๆมันก็เลยทำให้ซอสเนี่ย มันเข้าไปในอนูของ เขาเรียกอะไรอ่ะ อนูของไข่แดงอ่ะ กิมจิในเกาหลีเองเนี่ยนะฮะในปัจจุบันเนี่ย เชื่อไหมครับมันมีมากกว่า187ชนิด นะฮะแล้วก็ถูกผลิตขึ้นมานะครับจากภูมิปัญญาก้นครัวของคนเกาหลีที่เอาผักเนี่ยไปหมักกับตัวซอสพริกต่างๆของเขาแล้วออกมาได้รสชาติที่กลมกล่อมน่าทานอย่างนี้ สุดยอดฮะ มาถึงอีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องอิจฉาแจ๊คไรเดอร์ บอกเลยว่า ชอบมากครับ อันนี้บางคนถามว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะครับจริงๆแล้วบางคนเอ๊ะเอาเนื้อมาปิ้งตรงนี้ได้ไหมบอกเลยว่าไม่ใช่ต้องฉลาดนิดนึงครับ เอาสั่งเนื้อเพิ่มหน่อย <laughs> จะบ้าล่ะคุยกับคนในกวงนี้เขาใช้ดูดควัน นะ ไม่ต้องอิจฉาครับมาตามลายแทงที่ผมให้ไป ง่ายๆเลยอยู่ใจกลางอโศกฮะ ถ้าวิ่งมาจากเส้นเพชรบุรีเนี่ย คุณจะเห็นตึก BB Building แล้วก็มีป้ายติดเลยนะฮะว่าโซ BBQ ครับขึ้นมาเลยร้านนี่นะฮะ แต่งในสไตล์ของเกาหลีแท้ๆครับแล้วบรรยากาศดีมากมีเพลงเกาหลีฟังนะฮะ ชุ่มฉ่ำกับซอสในแบบเกาหลีอาหารแบบเกาหลีกันไปนะฮะความสุขสุดๆครับจะมีความสุขไหนดีไปกว่านี้ เพราะฉะนั้นมื้อเที่ยงนี้เจอกันนะฮะแต่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับน้องเอลินรออยู่กับเมนูของหวาน หวานปานน้ำผึ้งเดือน 5จริงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกับ Food 4 U ครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเอลินในช่วง Food Fun นะคะ วันนี้ลินพาคุณผู้ชมมาอยู่ย่านพัฒนาการค่ะ เพราะว่าที่นี่เขามีเค้กหน้านิ่มเค้กช็อกโกแลต ใครที่เป็นช็อกโกแลต lover ต้องชอบแน่ๆ เพราะมันนุ่ม และก็อร่อยมากๆ วันนี้เอลินเลยมาพิสูจน์ค่ะ กันที่พัฒนาการ 61 กับลาน่าเฮาส์แห่งนี้ค่ะ ตามมาเลย และตอนนี้นะคะลินอยู่กับคุณบดินทร์เจริญพงษ์ชัยหรือว่าคุณแจ็คค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณแจ็คเนี่ยนะคะเป็นเจ้าของลาน่าเฮาส์แห่งนี้ ลาน่าเฮาส์ทำไมถึงชื่อลาน่าเฮาส์คะ
ชื่อเค้กตัวเนี้ยครับที่ทุกคนเรียกกันว่าช็อกหน้านิ่มอะจริงๆมันมีชื่อของมัน
อ๋อ ค่ะ
มันชื่อลาน่าเค้ก
โอ้โห ใครที่เป็นช็อกโกแลต lover นี่
อืม
อันนี้นี่คือเป็นเมนูโปรดเลยนะคะลินว่า
ใช่ครับถ้าคนแบบศึกษาเกี่ยวกับช็อกโกแลตถ้า crazy จริงๆอะนะจะรู้ว่ามันเรียกว่าลาน่าเค้กครับมันมีอยู่บนโลกนี้ประมาณสัก15-20
ค่ะ ลาน่า
ปีละ เออ
นะคะแล้วเห็นวันนี้นี่มีขนมเค้กเยอะแยะมากมายเลย
ครับผม อือฮึ
จริงๆแล้วเนี่ยที่ลินนั่งอยู่นี่นะคะเป็นสาขาแรกเท่านั้นจริงๆมี4สาขา
มี4สาขาครับผม
ค่ะ มีที่ไหนบ้างคะ
มีที่นี่ที่พัฒนาการ61หมู่บ้านเมืองทองนะครับ
ค่ะ
มีที่เอ็มโพเรียมชั้น4ท็อปส์ทองหล่อนะครับอยู่หน้าท็อปส์เลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่เมกะบางนานะครับ
แต่ที่นี่เป็นสาขาแรกเริ่มต้น
ใช่
ก่อตั้งมากี่ปีแล้วคะ
เปิดมา ถ้าที่นี่นะครับที่นี่เข้าปีที่9แล้ว
อืม
อือฮึ
เข้าปีที่9แล้วก็ขยายใหญ่โตเรื่อยๆเรื่อยๆคิดว่าอะไรเป็นเสน่ห์ของร้านของเราคะ
ครับผม คิดว่าจุดขายของที่นี่ครับคือที่นี่ จะผูกใจกับคนที่ชอบเค้กช็อกโกแลต
อื
เพราะฉะนั้นถ้าเขาชอบเค้กช็อกโกแลตเนี่ยถ้ามากินที่นี่จะไม่มีผิดหวัง
ม
และเมนูที่นี่ส่วนใหญ่เนี่ยเกือบเกือบ100%เลยก็จะเป็นเมนูที่เกี่ยวกับช็อกโกแลตเค้กทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ อืมแต่ว่านอกจากช็อกโกแลตลิก็เห็นมีเมื่อกี้เข้าไปดูเห็นมีหลากหลายเมนูมีอีก
มันก็มีวาไรตี้ออกไปมีพายบลูเบอรี่มีอัลมอนด์ทอฟฟี่มีมาการอง
ค่ะ มี พานาคอตต้าอะไรอย่างงี้
พานาคอตต้าใช่ครับ
อ๋อ
มีเสริมขึ้นมาบ้าง
ฮะ เสริมเสริม
แต่เป็น main ของเราก็คือตัวลาน่าเค้กเนี่ยแหละนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งมันมีหลายหลายซีรีส์ของมัน นะฮะมีแบบ
ค่ะ
original อย่างวันนี้ที่เราอยู่บนโต๊ะเราเนี่ยก็คือตัวเนี้ยตัวเริ่มแรกของผมเลยก็คือลาน่าเค้กก็เป็นเค้ก2ชั้นนะครับเป็นช็อกหน้านิ่มเนื้อเนียนลักษณะแบบเนี้ยเห็นเงาเงาทั้งก้อนอย่างเงี้ยดูปุ๊บต้องรู้แล้วอันนี้คือลาน่าเค้ก
อืม ค่ะ
แต่ว่าตัวมันเองก็มีอุปสรรคในการเคลื่อนย้ายเพราะต้องระมัดระวังเนื่องจากหน้ามันนิ่มนะครับ
อืม
เราก็เจอปัญหาเรื่องการขนส่งเยอะพอโดนกระแทกโดนอะไรนิดหน่อยปุ๊บหน้ามันก็เป็นรอยแล้ว
อือฮึ
เราก็เลยคิดว่าทำเป็น roll ซะ
ค่ะเป็นแบบนี้แทน
roll ช็อกโกแลตใช่ มันก็จะได้ความชุ่มฉ่ำของช็อกโกแลตเนี่ยเพราะว่าเนื้อเค้กมันบางลงช็อกโกแลตมันก็จะซึมเข้าไปมันก็จะฉ่ำมากๆและที่สำคัญคือพอเก็บในแพ็กเกจอย่างเงี้ยปุ๊บเรา
อือฮึ อืม
freeze มันเก็บได้ถึง2เดือนเลย
2 เดือนเลยเหรอคะว้าว
ใช่ครับ มันก็เลยถูกออกแบบมาเป็นของฝากโดยเฉพาะเลย
ค่ะ อ๋อ
ตัวนี้ครับ ลูกค้าซื้อไปไกลเหมือนกันบางทีบินไปฝากคนที่สิงคโปร์ที่เกาหลีกัน
ค่ะ อือฮึ
ที่นี่จะมี signature คือช็อกโกแลต 100% คำว่า
ค่ะ
100% เนี่ยช็อกโกแลตในโลกนี้มันมีทั้งของแท้ของเทียมเยอะแยะเลย
อือฮึ
ของเราใช้ช็อกโกแลตแท้
อืม
ซึ่งเม็ดตัวนี้เป็นต้นทางของวัตถุดิบช็อกโกแลตแท้ๆที่เขามาทำเบเกอรี่กัน
ค่ะ
เราก็เอามาต้มเนี่ยทีละแก้วเพราะฉะนั้นเมนูนี้จะต้องรอประมาณ
อ๋อ
4-5 นาที
ค่ะ
นะครับค่อยๆต้มทีละแก้ว
นี่ก็แอบเห็นสังเกตมานั่งร้านแบบนี้บรรยากาศร้าน
อือฮึ
ชิลๆสบายๆ ไอเดียการตกแต่งร้านเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ที่นี่เราอยากให้มันเป็นเนื่องจากอยู่ในหมู่บ้านนะ
อือฮึ
เราอยากให้มันเป็นห้องรับแขกของคนแถวๆเนี้ย คือ แขกไปใครมาไม่สะดวกห้องรับแขกตัวเองก็มานั่งที่นี่มานั่งคุยงานมานั่งเจอเพื่อนสังสรรค์กินขนมมีเครื่องดื่มมีเบเกอรี่ดีๆบริการก็เลยทำเป็นค่อนข้างธรรมชาตินิดนึง
อือฮึ ค่ะ อืม
เราก็จะมีสวนมีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยครับเก้าอี้หวาย
งั้นก็มีการ ตกแต่งนี้ให้ความรู้เกี่ยวกับที่มา
ใช่
ปกติเรามีแต่สั่งหน้าร้านหรือว่าเรามีแบบ birthday ต้องสั่งเพิ่มปอนด์ใหญ่ขึ้น
จะบอกว่าตอนนี้มีคนสั่งเค้กวันเกิดที่เป็นลาน่าเค้กเนี่ยทุกวัน เราก็มีบริการส่งถึงบ้านส่งถึงที่ทำงานกันเลย
ค่ะ
แล้วเขาก็จะไปดูการแต่งหน้าที่อยู่ใน
อ๋อ
Facebook ของเรานะเราก็จะมีอัปเดตตลอด
ค่ะ อ่า
คือเนื่องจากว่ามันเป็นช็อกหน้านิ่มมันจะเงา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะ plain plain เงาและสวยอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้เวลาเราใส่รูปหรือใส่อะไรที่ลูกค้าชอบ
decorate เต็มที่เลย
คือมันจะสวย มันจะเด่นขึ้นมาบนความเงาของช็อกโกแลต
ค่ะ
มันก็จะเลยเป็นอีก type หนึ่งของเค้กอะเนาะที่แบบว่าคนกินก็
อืม
happy อะไรอย่างเงี้ย
อยากให้คุณแจ็คบอกแล้วกันค่ะว่าคุณผู้ชมที่จะมาที่นี่เดินทางมายังไงเห็นดูในรายการแล้วโอ้โหหิวเค้กขึ้นมาเลย
อืม ได้ครับ ก็ที่นี่คือพัฒนาการซอย 61 นะครับ ก็เป็นหมู่บ้านเมืองทอง2/2 ที่นี่อาจจะต้องขับรถมานิดนึงนะครับ พอเข้ามาปุ๊บซอย 61 ปุ๊บเนี่ยตรงเข้ามาเลย ข้างในจะเป็นหมู่บ้าน ผ่านป้อมยามมาประมาณ 200 เมตร ร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับ เปิดทุกวัน
ค่ะ
9 โมงถึง 4 ทุ่ม นะครับ ก็พร้อมให้บริการทุกวันครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณแจ็คมากเลยนะคะเดี๋ยวลิขอตัวมากินอาหารอร่อยๆขนมอร่อยๆแบบนี้นะคะขอลงมือกันเลยวันนี้ขอบคุณค่ะ
เอาเลยครับเต็มที่เลย สวัสดีครับ
โฮ โฮ โฮโฮ
อะไรเนี่ย
โฮ โฮ ปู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  ใส่สีชมพูมวยจีโก
ตื่นพี่
อะไร
อะไรทำอะไรครับ
นี่ไงจอมยุทธ
โอ้ย
ข้างหลังมีอาวุธด้วย
โอ้โหนี่มันที่ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวนะพี่นะ
อ้าวก็คุณบอกว่าวันนี้7 Minute Meal คุณจะมีเมนูเส้นอร่อยแบบเส้นๆผมเตรียมมาขะเจาะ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 
ยากิโซบะครับพี่ผมลวกมาให้แล้ว
อันเนี้ย
<laughs> ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับผมลวกมาแล้ว วันนี้เปลี่ยนนะเดี๋ยววันนี้ผมผัดพี่มาอยู่ตรงนี้ไหม
ได้มา
มา ครับผม
วันนี้
ใส่น้ำมันก่อน
นะฮะวิธีการของเรา
ตั้ง ไฟให้ร้อนใส่น้ำมันนะครับ
ใส่น้ำมันก่อน
แล้วก็จัดการใส่กระเทียมลงมาครับพี่
กระเทียมลงไป
ครับผม
ฟืบ
ใส่กระเทียม เราต้องผัดกระเทียมก่อนนะครับ
นี่ ทำไมเราต้องผัดกระเทียมอ่ะจริงๆกระเทียมมาพร้อมนี่เลยไม่ได้เหรอ
ก็มันก็ไม่สุกเลยครับพี่ นะครับ
ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ
ใช่แล้วครับผม
โอเค
เอาผัดกระเทียมก่อนนะครับวันนี้ก็อย่างที่บอกยากิโซบะผัดพริกเผา
ครับ
นะครับเส้นยากิโซบะจริงๆเนี่ยก็คล้ายๆกับเส้นบะหมี่ของเราแหละเพราะก็คือบะหมี่ไข่นั่นเอง
อืม อืม
คล้ายๆกันเนาะแล้วก็มาเปลี่ยนให้ผัดเป็นสไตล์แบบ
อืม
thai ๆก็จะแซ่บดี
อืม ครับผม
เราผัดกระเทียมให้สุกก่อนอันนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมใส่กระเทียมลงไปเลยตั้งแต่ตอนแรกไม่รอให้น้ำมันร้อนก่อน
เออ
ผมกลัวว่าถ้ารอให้น้ำมันร้อนแล้วเนี่ยใส่กระเทียมลงไปกระเทียมจะไหม้เลยนะครับโดยที่ข้างในเนี่ยเขายังไม่สุกแต่ถ้าเกิดผมใส่ไปพร้อมกับน้ำมันเนี่ยเปิดไฟพร้อมกันเนี่ยเขาจะเริ่มสุกมาจากข้างในครับผมกระเทียมจะได้สุกด้วย
อ๋อ Together อ่า สุกไปด้วยกัน
เรียบร้อยแล้วเอาเลยแจ็คไรเดอร์ครับใส่กุ้งใส่หมึกเลยครับพี่
ครับเอาไปใส่กุ้งไปนะ
ใส่กุ้งเลยครับพี่
พอไหมฮะ
ครับผมพอแล้วพอแล้วครับพี่อย่ากินเยอะนะครับกุ้งหมึกใส่ลงไป
พอไหม โอเค กุ้งหมึก
ใส่ลงไป
โอเคเลยดูฉู่ฉี่แล้วเห็นไหม
ชูชีอะไรพี่
อ่า
ไฟแรงแล้วเห็นไหมครับผม
ดูดังฟุ้งฟิง
เสร็จแล้วใส่ น้ำพริกเผาลงไป
เฮ้ยผัดยากิโซบะบ้านคุณใส่พริกเผาเหรอครับ
ก็ผมบอกแล้วว่าเป็นยากิโซบะผัดน้ำพริกเผา นะครับนี่เป็นสูตรแบบว่า adapt แบบ thai
เออ
ใส่เห็ดลงไปนะครับเห็ดออรินจิสไตล์ญี่ปุ่น
เออ
จัดการใส่ น้องหอยลงไป
<laughs> ง่วงตลอด
ไม่เวลาผมอยู่ที่ร้านเนี่ยผมจะเรียกสิ่งอย่างว่าเป็นน้องเอ๊ะ
น้องหอย
น้องหอยเอาน้องปลามาสิ
น้องปลา น้องอิว
ตัด ใช่ครับผมตัดด้วยน้ำตาลหน่อยนึงน้องตาล
น้องน้ำตาลน้องน้ำตาล
น้องน้ำตาลครับผม นี่คุณจะไม่ช่วยอะไรผมเลยใช่ไหมเนี่ย
นี่ผมช่วยอ่ะโอเค
เอาเส้นลงเอาเส้นลง
โอเคโอเค
คีบไหมคีบไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะไป
ครับผม
ครับผม ใส่เส้นลงมาอันนี้เส้นอันนี้ลวกไปแล้วโอ้โห
เมนูสุขภาพ
เฮ้ยพี่เอาอีกเฮ้ยคุณเอาอีกโอ้
กินแป้งแน่นอน เอา
โห
เม นูสุขภาพไง
ยังไม่ทันอิ่มเลยแหม
ประมาณนี้แหละอย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันดูไม่ healthy
พอเสร็จแล้วเราจัดการใส่ ต้นหอมซอยลงไป
เอาโอเคโอเค ยอม
เสร็จแล้วครับผมนี่คือยากิโซบะผัดพริกเผาทะเล
ครับ เรียบร้อยนะครับเมนูนี้ทำง่ายอร่อยแล้วก็เด็กๆทานได้
ครับผม
นะเพราะหลายเมนูเนี่ยเราเน้นเป็นทางผู้ใหญ่
ครับผม
แซ่บๆนัวๆกันมาแล้วนะฮะเมนูนี้ทานง่ายๆทั้งครอบครัวนะครับติดตามครับคราวหน้า7 Minutes กับ
ผมเชฟตูนแล้วก็พี่แจ๊คไรเดอร์สครับผม
เชฟตูน ถูกต้องนะครับเราจะทำเมนูอะไรก็ติดตามได้นะฮะในรายการของเราส่วนใครอยากพูดคุยทำอาหารอะไรแล้วรู้สึกประสบความสำเร็จถ่ายรูปโชว์เลย
ถ่ายรูปโชว์
นะฮะไม่ต้องโชว์ในโซเชียลคุณเองโซเชียลเราก็โชว์ได้
ครับผม
นะฮะไปกดไลค์แฟนเพจเราได้นะครับผมกับFood 4 U นั่นเอง
ใช่แล้วนะ
นะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับเดี๋ยวจะกลับมาเจอกัน
ครับผม
8:30 นหลังเคารพธงชาติเพียง
ครึ่งชั่วโมงครับ
ครับผมนะฮะในรายการของเราครับวันนี้หมดเวลาแล้วไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ